ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AutoPulse ช่องที่คุณสามารถพบกับข้อมูลเชิงลึกและรีวิวรถยนต์ที่หลากหลาย วันนี้เรามีรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก นั่นก็คือ J10C รุ่นที่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนามาเพื่อปี 2025 รถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลาย ตั้งแต่สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไปจนถึงความสะดวกสบายในทุกการใช้งาน J10C รุ่นปี 2025 นี้มีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก ด้วยเส้นสายตัวถังที่ทันสมัยไฟหน้าแบบเลดพร้อมเทคโนโลยีไฟสูงอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพแสงและการจราจรบนถนน รวมถึงล้ออัลลอยที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและความโฉบเฉี่ยว นอกจากนี้รถรุ่นนี้ยังมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับในประเทศไทยราคาของ J10C เริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่มอบให้ ในเรื่องของขุมพลัง J10C ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบ ซึ่งสามารถสร้างพละกำลังได้ถึง 250 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงในเมืองหรือการวิ่งบนทางหลวง ระยะการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร นอกจากนี้ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อมอบความนุ่มนวลและมั่นคงในการขับขี่ ห้องโดยสารของ J10C ได้รับการออกแบบมาเพื่อความหรูหราและความสบายเป็นพิเศษ เบาะนั่งบุด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับอุณหภูมิที่รองรับการเดินทางในทุกสภาพอากาศ นอกจากนี้พื้นที่วางขาและศีรษะยังได้รับการออกแบบให้กว้างขวางมากขึ้น รองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถูกขยายเพื่อเพิ่มความอเนกประสงค์ โดยสามารถพับเบาะหลังลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ ด้านเทคโนโลยี Infotainment J10C มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงระบบนำทางที่อัปเดตแบบเรียลไทม์ เสียงจากระบบเครื่องเสียงพรีเมียมเพิ่มความเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง ฟีเจอร์เพิ่มเติมเช่นการชาร์จไร้สายและพอร์ต USB-C ที่รวดเร็วถูกติดตั้งเพื่อความสะดวกของผู้ใช้งาน ระบบความปลอดภัยของ J10C ก็มาพร้อมเทคโนโลยีที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนมุมอับสายตายังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองอีกด้วย สุดท้ายนี้ J10C เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ครบเครื่องทั้งในด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบายและความปลอดภัยหากคุณชื่นชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีจาก AutoPulse แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ ค่ะ